สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนักหมากรุก ทุกๆท่าน นะครับ มาพบกันอีกเช่นเคย หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า ปลดอาวุธนะครับ อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์ จับคู่มาเจอกับท่าน ที่มีนามว่า ตะไง นะครับ เป็นเซียนหมากสี่ทิศนะครับ อ่าเป็นหมากสีแดงครับโอ้โหเปิดรูปหมาก ตรงนี้น่าจะเป็นม้าโยงขวานะครับไก่เก้าฟ้าก็ม้าโยงขวาเหมือนกันครับ ก็น่าจะเอาเรือนะครับมาโจมตีตรงกลางนะครับอ่ะมาจริงๆครับในตำแหน่งนี้ขึ้น โคนนะครับขึ้นโคนก่อนให้เรียบร้อยคู่ต่อสู้เปิดเบี้ยตรงกลางของม้าขวาขึ้นมาเราแทงสูงครับ โอ้โหแม่เจ้ากล้วยทอดนะครับคู่ต่อสู้แทงสวนครับ อืมอ่ะสกัดเบี้ยขึ้นไปครับยอมเสียเม็ดนะครับ เม็ดกับเบี้ยนะครับเบี้ยตรงกลางกระดานจุด center นี่ก็ ถือว่าเป็น พี่น้องกันครับพี่น้องกัน เรายอมเสียเม็ดนะครับแต่ได้เบี้ย center นะครับ คือเบี้ยที่อยู่จุดกึ่งกลางไอ้ยะจะมารุกนะครับ จะมารุกกินเรือเรานะครับรู้ทันครับ กินตัดฉีกออกนอกนะครับแหกตำราพอสมควรนะครับ จังหวะนี้ก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ที่อยู่ของท่านนะครับ กองทัพม้าของสีแดงกลับไปก่อนนะครับอ่าขอร้องกันดีๆครับให้ถอนกำลังนะครับ จังหวะนี้ทิ่มเบี้ยขึ้นไป อืม เอาโคนขึ้นไปกิน ม้ากิน ปูเบี้ยสามไปดีกว่าครับ ปูดูเชิงก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ไหลเม็ดออกมาเป็นม้าโยงขวาเม็ดขวานะครับ อือหือทรงหมากแบบนี้ น่าจะเอาเรือมาประกบคู่นะครับแล้วเราก็โจมตีตรงกลาง นะครับของเรานะครับ มาทรงแบบนี้นะครับเปิดตำราไม่ทันนะครับ ก็ดันเบี้ยสูงขึ้นไปครับนะ สร้างความ เหนียวแน่นนะครับให้แก่เบี้ยสูงของเรานะครับ เราแก้เบี้ยสูงคู่ต่อสู้เสร็จเรียบร้อยนะครับเพราะว่ายอมสละเม็ดนะครับแต่คู่ต่อสู้ไม่ได้แก้เบี้ยสูงของเรานะครับ เราก็มาดูกันว่าถ้ายืนระยะเกมยาวๆแล้วแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ จังหวะนี้เสริมโคนขึ้นมาคู่ต่อสู้ก็สวนด้วยการนำม้ามาจับกินเบี้ยนะครับ จะเอาเรือไปผูกข้างกระดาน ข้างกระดานหรือว่าด้านล่างดีกว่าครับ คู่ต่อสู้น่าจะเปิดม้านะครับรุมกินเบี้ยเราเหมือนเดิม เปิดมาลุมกินเบี้ย ยกมาขึ้นไป รุกกินโคนซะเลยนะครับอ่าคู่ต่อสู้โจมตีเบี้ย ถ้างั้นเรา ยกม้าขึ้นไปผูกเบี้ยแล้วก็โจมตีโคน จะรุกฆาตกินโคนและ ก็มีเรือพ่วงด้วยนะครับมีเรือพ่วงก็หมายมั่นปั้นมือไว้นะครับคู่ต่อสู้รู้ทันอีก ถอยเม็ดกลับมากันนะครับ เอ เอาอยัางไงดี ยกม้าไปจับกินโคน ก็ค่อยค่อย ค่อยๆโจมตีไปเรื่อยนะครับนะครับจุกจิกสักนิดนึงนะครับ นะครับเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ม้าหมุนหมุนม้านะครับ อาจจะเวียนหัว เวียนตานิดนึงก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับก็ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงครับ คู่ต่อสู้นำเรือไปผูกโคนอีกแล้ว แล้วเราจะทำยังไง ไล่ม้าไหม นะครับถอนกำลังก่อนนะครับนะครับไม่ใช่ที่อยู่ของท่านนะครับอ่าถอนกำลังไปแล้วนะครับคู่ต่อสู้นะครับ คู่ต่อสู้ก็พยายามจะมาลงบ่อนะครับลงบังเกอร์นะครับ นะครับ ของสีขาวนะครับอืมถ้าลงมา ถ้าลงมา เราก็ค่อยถอยคนมาไล่นะครับแต่จังหวะนี้ทิ่มเบี้ยตำแหน่งนี้มีแต้มไหมตรงนี้ หน้าขุนทิ่มเขากินกิน กินเบี้ยหน้าขุนก่อนทิ่มกินกินกินโคนปักเราปักโคนโดนเม็ดเม็ดสีแดงเสียบนะครับไม่ดีครับ ถ้างั้นเบี้ยฉอชิงน่าจะดีกว่าครับระเบิดไปเลย กินกินกินโคนกินม้ากินหงายลุกกินม้าคืนนะครับ ครับหงายลุกได้นะครับลุกลอยนะครับเพราะว่ามีม้าเราผูกอยู่ นะครับ แต้มนี้น่าจะสวยที่สุดแล้ว ครับเดี๋ยวตรวจทานแป๊บหนึ่งนะครับ ไปครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดครับแต้มนี้ก็ ระเบิดถ้ำชลวันนะครับ ไปครับ ไก่ทองระเบิดถ้ำนะครับแหมระเบิดถ้ำกระวันชลวันก็คล้ายๆกันนะครับอ่ะ คู่ต่อสู้ไม่กินครับคู่ต่อสู้รู้ทันท่านนี้ก็ถือว่าเล่นดีนะครับเล่นดี จะมีนำเรือนำม้าไปไล่กินเรือ ไล่กินเม็ดเขาก็ไปผูก หงายเบี้ยดีกว่าไหม กินก่อน กินกินเปิดคลองเรือแล้วหงายเบี้ย เราเอาเรือออกคลองทางด้านปีกขวานะครับ ก็เกมนี้ก็เป็นเม็ดสู้เบี้ยนะครับเบี้ยสู้กับเม็ดนะครับ ก็ยอมสละเม็ดตั้งแต่เริ่มต้นกระดานนะครับ เราค่อนข้างที่จะได้เบี้ยตรงกลางครับจังหวะนี้ก็ หงายครับก็ กำเนิดกุมารครับกำเนิดกุมาร หงายปักรุกก็เป็นหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันนะครับ คู่ต่อสู้ถอยกลับ ไปตรงนั้น เรือออกม้ากลับก่อนครับกลับม้าก่อนครับ ถ้าเราเอาเรือออกแล้วเบี้ยเขาจะไล่กินม้าเรานะครับ ก็ขอแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะครับคู่ต่อสู้มาไล่หนี ม้ามาแล้วม้ามาแล้ว ตำแหน่งนี้ ปล่อยไว้ก่อนครับปล่อยไว้ก่อนม้าตัวนี้ ยกม้าขึ้นไป ค่อยๆแกะหาตำแหน่งนะครับ กินตำแหน่งถูกต้องแล้วก็ นำเรือออกครับไปก่อกวนทางด้านปีกขวาบ้างนะครับ คู่ต่อสู้ขยับขุนมาผูกโคน จุดอ่อนเป็นที่เรียบร้อยทั้งนั้น ก็ต้อง ม้าที่ลงบ่อของสีแดงตัวเนี้ย ลงบังเกอร์เนี่ย ไม่โอเคนะครับไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ ถอยคนกลับมาครับนะครับถอยคนตัวนี้กลับมาแล้ว ไล่ให้ถอนกำลังกลับไปก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ก็พยายามที่จะบุกนะครับ จะหาตำแหน่งลงให้ได้นะครับเราก็ไม่ยอมนะครับ นะครับมาลงบังเกอร์เราได้ยังไงนะครับตำแหน่งนี้ดันคนขึ้นไปตรงๆนะครับ โอกาสหน้าเขาจะไหลนะครับโจมตีเบี้ยเราอีกแล้วนะครับคู่ต่อสู้ก็มีสวนมีศอกนะครับอืม นะครับพยายามจะกินนะครับ ทีนี้เขากินเราไม่ได้ก็ซ้อนเรือครับโอ้โหทำท่าจะโจมตีเราอีกแล้วนะครับ อือหือเอาไงดี ไหลโคนขึ้นไปเลย ถ้าจนตัวแก้ไขอะไรไม่ได้เราก็ถอยถอยโคนมาผูกเบี้ยก็ได้นะครับ เบี้ยโคนที่อยู่หน้าขุนเราเนี่ยอยู่บนขุนของของสีขาวเนี่ยตำแหน่งนี้เราไหลไปก่อนครับครับจับกินเม็ดนะครับ คู่ต่อสู้ไม่สนเม็ดนะครับ จะโจมตีเบี้ย ไหลโคนไป ไม่ไหลไม่เหลือนะครับทิ้งเบี้ยไปเลยดีกว่า ครับ เราทิ้งเบี้ยถ้าเรามาไปจับกินโคน ก็ไม่มีประโยชน์เลยครับนะครับ กินเม็ดดีกว่า นะครับ ไม่มีตัวไหนที่จะสมบูรณ์ละกินเม็ดไล่เรือ นะครับบังคับให้เรือไม่ต้องกินเบี้ยแล้วก็โจมตีม้า ตำแหน่งนี้ ไหนๆโคนก็ไปถึงหน้าบ้านของสีแดงแล้วนะครับ โคนกินรุกไปก่อน เอาม้าบังปิดเรือไม่ให้ออกไม่ให้กลับนะครับ นะครับ ไปครับ ต่อสู้ใช้ม้ากินถ้าเรากินม้าเรือหนี ถ้านำเรือกินเรือล่ะ ม้าก็ต้องหนี เราก็กินเรืออีกก็ปลดอาวุธครับในการปลดอาวุธ คู่ต่อสู้ไป กินเรือ ปักเข้าไป คู่ต่อสู้ส่วนในการกินโคนครับแบบนี้ก็โอ้โหอย่างนี้อย่างนี้ก็ค่อย เบามือเลยนะครับแบบนี้ ตัวเบานะครับตำแหน่งนี้คู่ต่อสู้เสริมโคนขึ้นมา นำเรือมาจับกินเบี้ยไหม จับกินโคนเขาผูกนะครับกินเบี้ยดีกว่า ผูกเบี้ยไม่ให้กิน ดันเบี้ยขึ้นไป ดันขุนขึ้นไป ถอยม้ามารุกอ่ะไปครับ คู่ต่อสู้ไม่ยอมให้หงายครับนำแม่ทัพขึ้นไป ถอยแบบนี้อ่ะจังหวะพอดีครับ ม้ากินเบี้ยเกาะมาเกาะกินมานานแล้วครับในตำแหน่งนี้ถอยม้ากลับมารุกนะครับกินอ่ะ คู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม รับฟังหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า ทางช่อง YouTube ก็ดีนะครับทางช่องทางอื่นก็ดีก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ